พระกาฬหน้าทอง บทที่ 11 เลือดชโลมคมอาวุธ พร้อมกับท่าร่าโลดแล่นตึกรามบ้านช่องในเมืองน้อยเซี่ยวเล้งเก่าเริ่มถนัดชัดตาขึ้นแสงโคมไฟที่จุดวับแหวมยิ่งมายิ่งขยายใหญ่กว่าเดิม เล้งจุนอ้วคำนึงในใจหวังว่าฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทุ่มเทกำลังบุกโรงเตี๊ยมเถอะ ขณะครุ่นคิดย่างเข้าเขตตัวเมืองจึงมุ่งตรงมาอย่างโรงเตี๊ยมที่พักพำนักเพื่อป้องกันว่าจะสร้างความตื่นตัวกับฝ่ายตรงข้ามจึงไม่เข้าทางด้านหน้าฉลาบวูบเข้าตรอกเล็กๆสายหนึ่งอ้อมมาถึงหลังโรงเตี๊ยมกวาดแกว่งสองแขนเล็กน้อยก็ทะยานขึ้นบนกำแพงล้อมเตี้ยเตี้ยของโรงเตี๊ยม สายตายังกวาดมองเห็นห้องพักสองฝ้าข้างเงียบสงัดงันปราศจากเหตุผิดปกติใดๆจึงละลิ้วเข้าสู่เขตโรงเตี๊ยมก้าวปัดป่าไปยังห้องพักของตน เพิ่งมารู้ถึงหน้าห้องภายในห้องพักบังเกิดซุ้มเสียงหนึ่งตวาดว่า โอ้ได้อยู่เบื้องนอกเหรอ กลับเป็นซุ้มเสียงผู้เฒ่ามึนเมาเอ็กหึง เล้งจุนอ้วพอฟังถึงกับปิติลิงโลดยิ่ง ดูท่าทีผู้เฒ่ามึนเมาและพวกหาได้ประสบอันตรายใดจึงกล่าว ข้าเจ้าเองภายในห้องบังเกิดซุ้มเสียงเจ้ยแจ้วของถังเกียบอุทานว่า เล้งใต้เฮียบกลับมาแล้ว มิทันขาดคำเล้งจุนอ้วก็ผลักประตูห้องเข้าไปเห็นผู้เฒ่ามึนเมาถังเกียบเอี่ยวปลาไหลเพ้งซาแซ่นั่งห้อมล้อมโต๊ะใครกำลังหารือเรื่องราวใดกัน เล้งจุนอ้วพอปรากฏกายทั้งสามพากันผุดลุกขึ้นเพ้งซาแซ่ร่ำร้องว่า น้องแซ่เร่งตลอดทั้งวันนี้ท่านอยู่ที่ใดพวกเรากลับร้อนรุ่มกระวนกระวายแทบตาย เล้งจุนอ้วไม่ทันตอบคำถังเกียบก็กวาดตามาอย่างอาภรณ์ที่ขาดกระลุ่งกระริ่งแปดเปื้อนคราบโลหิตของเล้งจุนอ้วกล่าวอย่างตื่นตระหนก เล้งใต้เฮียบได้รับบาดเจ็บกระมังเล้งจุนอ้วกล่าวว่าก็เจ้ารับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่หาเป็นไรไม่ มิรอให้ฝ่ายตรงข้ามซักถามสืบต่อก็ย้อนถามว่า ระหว่างที่ข้าเจ้าออกจากโรงเตี๊ยมมีศัตรูบุกรุกเข้ามาหรือไม่ เพ่งซาแซ่โผล่ศีรษะกล่าวว่า มีคนของสมาคมทวนเหล็กสองคนถูกพวกเรา ส่งเสริมสู่ปรภพ ที่แท้เป็นเรื่องราวใดหรือเพ่งซาแซ่กล่าวว่า ท่านพอออกจากห้องพักได้ช่วงขณะเราไม่เห็นท่านหวนกลับมาจึงชักชวนผู้มึนเมามายังห้องพักด้านข้างแต่ถังโกนี้ปฏิเสธว่าท่านไปได้แวะไกลไปพบนาง เราสองฉุกคิดว่าผิดท่าไปจึงสอบถามร่องรอยของท่านจากผู้รับใช้ ทราบว่ามีคนหนึ่งใช้ผู้รับใช้ส่งจดหมายมามอบแก่ท่านจากนั้นท่านก็ออกจากโรงเตี๊ยม พวกเราสำนึกว่าเป็นแผนพระรากเสือออกจากถ้ำเพียงไม่ทราบท่านรู้สู่สาธิตใดเพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยจึงชักชวนถังโกนี้มาพำนักร่วมห้องกันเมื่อครู่นี้ท้องฟ้าเพิ่งพลบค่ำลงก็ปรากฏศัตรูสองคนรุดมาหมายประทุษร้ายเราสองจึงจากการส่งเสริมพวกมันลงสู่ปรภพขุมกำลังที่รายล้อมอยู่นอกโรงเตี๊ยมพอพบว่าพวกเราตื่นตัวขึ้นจึงไม่กล้าบุกเข้ามา เล้งจุนอ้วพอฟังค่อยคลายใจลงมา กล่าวว่า เล่ากอทั้งสองท่านประสบการณ์ช่ำชองชำนาญฝ่ายตรงข้ามคิดประทุษร้ายออกย่อมไม่ง่ายดายนักข้าพเจ้ากลับกริ่งเกรงมากความไป ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวว่า น้องเราประสบเหตุการณ์ใดบ้างหรือ เล้งจุนอ้วนจึงบอกเล่าเหตุการณ์นับตั้งแต่ สมาคมทวนเหล็กใช้ปึงเองเป็นเหยื่อล่อโจโจรพิชิตดาบทักษิณให้ทราบอย่างละเอียด ถังเกียบรับฟังอย่างจดจ่อสีหน้าบัดเดี๋ยวแตกตื่นตระหนกบัดเดี๋ยวคลายความเคร่งเครียดพอฟังจบความค่อยระบายลมหายใจยาวๆออกมา เพ่งซาแซ่ร่ำร้องว่าสีเพชฌฆาตแดงชื่อเสียงอื้อฉาวชั่วร้ายครานี้กลับจบสิ้นในเงื้อมือน้องเรา ดาบทักษิณหญิงยโสโอหังเป็นสันดานคิดไม่ถึงต้องสูญเสียดวงตาข้างหนึ่งน้องเรายอดเยี่ยมจริงๆ ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวเสริมขึ้น พวกเราความจริงกำลังหารือกำลังจะออกสืบเสาะหาร่องรอยท่านอย่างไร น้องเราหากรุดมาชักช้ากว่าคงสวนทางกับพวกเราแน่นอน ถังเกียบสอกคำเบาๆเว้งใต้เฮียบว้าวุ่นมาตลอดทั้งวันยังคงพักผ่อนแต่เนิ่นๆเถอะ เพ่งซาแซ่หัวเราะฮาฮากล่าวว่า ยังคงเป็นถังโกเนียสุขุมรอบคอบกว่าน้องแซ่เล้งครานี้เข็นฆ่าคนของสมาคมทวนเหล็กมากมายกลับถึงโรงเตี๊ยมโดยปลอดภัยพวกมันคงไม่กล้าบุกรุกมาอีกพวกเราสามารถพักผ่อนอย่างวางใจ ถังเกียบพอฟังฝ่ายตรงข้ามสับพยองนางสองข้างแก้มถึงกับแดงเรื่อผู้ลุกขึ้นหมายปลีกตัวกลับห้องพักข้างเคียงเล้งจุนอ้วอย่างจริงจัง เพื่อป้องกันเหตุสุดวิสัยถังโกนี้ก็ปิดประตูหน้าต่างหากเกิดเหตุผิดปกติใดให้ส่งเสียงร้องขึ้นพวกเราจะรุดไปช่วยเหลือ ถังเกียบรับคำจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างลึกซึ้งล่าถอยออกจากห้องเข้าสู่ห้องพักข้างเคียง วันรุ่งขึ้นใกล้ยามเที่ยงเล้งจุนอ้วผลัดเปลี่ยนเป็นสวมใส่อาภรณ์สีขาวกลีบดำตนหลังจากหลับไหลมาคืนหนึ่งสติสัมปชัญญะก็คึกคักกระปี้กระเป๋าดังเดิม เมื่อคืนผ่านไปอย่างสงบปราศจากศัตรูภายนอกบุกรุกก้ำกลายแสดงแน่ชัดสมาคมตัวเหล็กเมื่อกุ้มรุมทำร้ายเล้งจุนอ้วไม่สำเร็จสำนึกว่าเล้งจุนอ้วและพวกตื่นตัวขึ้นจึงล้มเลิกแผนประทุษร้าย บัดนี้ทั้งหมดตราเตรียมออกไปรับประทานอาหารทางเบื้องนอกซึ่งความจริงเล้งจุนอ้วไม่คิดออกจากโรงเตี๊ยมแต่ไม่อาจทนรับการชักชวนของผู้เฒ่ามึนเหมาและเพ่งสาแซ่จำต้องรับปากคล้อยตาม เพ่งสาแซ่ไปเหลียวหน้ามาอย่างเล้งจุนอ้วกล่าวว่า น้องเรายังจะสวมหน้ากากสีทองใบนี้รับประทานอาหารหรือ เล้งจุนอ้วใส่หน้ากล่าวว่าย่อมต้องโปรดออกลงมา ผู้เฒ่ามึนเมาเพ่งตากล่าวว่าน้องแซ่เล้งเราคิดคบหาท่านเป็นสายน้ำมิตรแต่จนบัดนี้น้องเรายังไม่ได้ปลดหน้ากากออกเปิดเผยโฉมหน้าแท้จริงยิ่งนี้ยายไม่ใช่แสดงว่าท่านดูแคลนต่อเราผู้พี่ชราหรือเล้งจุนอ้วกล่าวหมกมุ่นจริงจัง หาไม่ได้เล่าก็ยังไม่เข้าใจเขาเจ้าไฉนชมชอบใส่หน้ากากมนุษย์ใบนี้ เพ่งซาแซ่เรียบเคียงถามว่าหรือโฉมหน้าน้องเราขี้ริ้วอัปรักษ์หรือ ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวบ้างว่าไม่เช่นนั้นองคาพยพท่านคงบกพร่องไป เล้งจุนอ้วปลดหน้ากากสีทองลงจากใบหน้าเผยเห็นถึงใบหน้าคมคายสง่าปานหล่อเหลาแฝงท่าแท้เข้มแข็งแกร่งกร้าวมุมปากยังประดับด้วยรอยยิ้มน้อยๆ จับจ้องมองพี่ผู้ฉลาดทั้งสองอย่างสงบเพ้งซาแซ่กับผู้เฒ่ามึนเมาจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างงงงันคล้ายกำลังเพ่งพิศวัตถุธาตุอันงดงามเพียบพร้อมชิ้นหนึ่งม่านแม้มันสองเป็นบุรุษเพศด้วยการยังอดตะลึงลานไม่ได้ชั่วครู่ให้หลังทั้งสองจึงระบายลมหายใจออกมาเพ่งซาแซ่พึมพำว่า น้องเรางามสง่านักผู้เฒ่ามึนเมากล่าวบ้างว่า ช่างเป็นบุรุษหนุ่มอันหล่อเหลาทั้งสงบเยือกเย็นเหนือวิสัย เล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่าข้าเจ้าธรรมดาสามัญยิ่ง นะเพ่งซาแซ่ถามสอขึ้น น้องเราเมื่อมีรูปโฉมงามคมคายปานนี้ไฉนต้องปกปิดอำพรางหรือ หาใช่ปกปิดอำพรางหากแต่หน้ากากสีทองใบนี้ทำให้ผู้คนประวัตินึกถึงคงความคงเกวียนบาปบุญคุณโทษข้าเจ้าที่สวมใส่มันเพราะเพื่อให้เหล่าอสูรร้ายมารชั่วสำนึกซึ้งถึงบาปกรรมอันชั่วร้ายของตน เพ่งซาแซ่กระพริบตาข้างเดียวใครยังไม่เข้าใจความหมายในวาจาซึ้งกระจ่างผู้เฒ่ามึนเมากลับกล่าวว่า เรานับว่าเข้าใจจิตเจตนาท่านแล้ว เล้งจุนอ้วซุกเก็บหน้ากากสีทองไว้ในถุงย่ามข้างกายกล่าวว่าข้าเจ้าจะแวะไปไต่ถามถังโกเนียในห้องข้างเคียงว่านางคิดร่วมทางไปด้วยหรือไม่ ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวยิ้มแย้ม ไปเถอะ เพียงซาแซ่ร่ำร้องว่า เพียงแต่อย่าได้พร่ำรอดบอกรักนานไป เล้งจุนอ้วยิ้มพลางเปิดประตูออกสาวเท้าถึงหน้าห้องข้างเตียงยกมือเคาะประตูเบาๆภายในห้องมาเกิดซุ้มเสียงสดใสของถังเกียบดังว่า เป็นผู้ใดหรือ ข้าพเจ้า วาจาเพิ่งเปล่งจากปากประตูห้องก็ถูกผลักเปิดออกถังเกียบยืนชดช้อยอยู่หลังประตูแย้มยิ้มตอบรับ แต่ทว่าสายตานางพอเหลือบเห็นโฉมหน้าเล้งจุนอ้วรอยยิ้มพันชะงักค้างถดถอยกายก้าวใหญ่โปร่งว่าท่านเป็นใครหรือเล้งจุนอ้วงงอนวูบจากนั้นเข้าใจในบัดดลกล่าวว่าข้าเจ้าเล้งจุนอ้วถังเกียบก็จดจำซุ้มเสียงเล้งจุนอ้วออกแย้มยิ้มออกมาอย่างอ่อนหวานในรอยยิ้มแฝงความขวนเขินเอียงอายเบี่ยงกายเล็กน้อยกล่าวว่า เล้งใต้เฮียบเชิญเข้า เล้งจุนอ้วก้าวด้านหน้าเข้าห้องถังเกียบปิดประตูลงเบาๆจับจ้องมองเล้งจุนอ้วอย่างเคลิบเคลิ้มซึมเศร้าคล้ายกับก่อนหน้านี้นางไม่เคยพบเห็นฝ่ายตรงข้ามมาก่อน เล้งจุนอ้วหันกายมากล่าวว่าถังโกนี้มีอันใดไม่ถูกต้องหรือ ถังเกียบใจหายวูบรีบก้มศีรษะลงกล่าวเสียงแผ่วเบา ขออภัยด้วยข้าเจ้าตอนเปิดประตูไม่ทราบว่าเป็นท่านนับแต่รู้จักท่านข้าเจ้าเพียงเห็นท่านสวมใส่หน้ากากสีทองเย็นเยียบนั้น บัดนี้ท่านรู้จักข้าเจ้าแล้วกระมัง ถังเกียบโพธิสารับอย่างขวยเขินปากกล่าวว่ารู้จักแล้วในใจกลับคึงเดินขึ้น ชั่วชีวิตเรานี้จะไม่ลืมเลือนท่านตลอดกาล เล้งจุนอ้วกล่าวว่า เมื่อครู่ทางโรงเตรียมจัดอาหารเที่ยงมาท่านรับประทานแล้วหรือไม่ รับประทานแล้วเล้งจุนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่า แต่เพ้งเฮียและเอกเล่ากอเห็นว่ายากเกินลงคอคิดฉุดลากข้าพเจ้าออกไปรับประทานสักมื้อหนึ่ง ถังเกียบไม่รอรับฟังจบความก็กล่าวว่าท่านไม่เป็นควรขัดใจคนทั้งสองยังคงออกจากโรงเตี๊ยมเถอะข้าพเจ้าจะรอคอยอยู่ที่นี้ แต่พวกเราพอออกจากโรงเตี๊ยมที่นี้ก็หลงเหลือท่านอยู่เพียงลำพังถังเกียบรีบบอกว่า ไม่เป็นไรท่านจากไปอย่างวางใจเถอะ เล้งจุนอ้วขบริมฝีปากกล่าวว่า ท่านเมื่อรับประทานอาหารเจ้าของโรงเตี๊ยมแล้วก็พักผ่อนในที่นี้ แต่อย่าได้หลับไหลบนเตียง อย่างนั้นข้าพเจ้าสมควรหลับไหลอยู่ที่ใดหรือเล้งจุนอ้วกวาดตาสำรวจหมองกล่าวว่าผ้าปูที่นอนผ้าห่มบนเตียงอยู่ในสภาพเดิมอย่าได้กระทบกระทั่งถูก บนตู้เสื้อผ้าข้างเตียงมีพื้นที่พอประมาณสามารถหลับไหลได้ ถังเกียบกล่าวอย่างกระดากระเดิงแต่ข้าพเจ้าไม่สามารถปีนป่ายขึ้นไป เล้งจุ้วขยับกายวูบก็ลอยตัวขึ้นบนตู้เสื้อผ้าโบราณ ซึ่งจัดวางอยู่ที่มุมห้อง ขอบตู้เสื้อผ้าด้านบนจัดทำเป็นลวดลายพอดีสามารถบดบังเงาร่างผู้คนที่นอนเหยียดยาวอยู่ด้านข้างหลัง บุคคลภายนอกยากสังเกตพบโดยง่ายดาย เล้งจุนอ้วล้วงผ้าแพรสีขาวออกมาผืนหนึ่งปัดฝุ่นละอองบนตู้เสื้อผ้าจากนั้นพลิ้วกายลงมาโอบอุ้มถังเกียบทะยานกลับขึ้นไป ครั้นเมื่อประคับประคองนางนอนลงก็คลี่คลุมชุดหนังจิ้งจอกสีขาวลงบนร่างนางกล่าวว่า ถังโกเนี่ยสร้างความลำบากแก่ท่านแล้ว ใบหน้างามสขาของถังเกียบปรากฏรอยยิ้มว่าหวามดื่มด่ำขึ้น กล่าวว่า2 วันมานี้ข้าเจ้าประสบเรื่องราวประหลาดพิสดารมามากมายก่อนหน้านี้กระทั่งคาดคิดยังไม่คิดฝันมาก่อน เล้งจนอ้วยิ้มพลางกล่าวว่า ตอนนี้ท่านหลับอยู่ที่นี้อาจไม่สบายนักแต่ค่อนข้างปลอดภัยกว่า ถังเกียบโพธิสารับค่อยๆปริ้มตาลงขนตางอนยาวของนาง เต้นระริกเล็กน้อยมุมปากนางประดับด้วยรอยยิ้มเป็นสุข เล้งจนอ้วพุ่งพ่านใจเล็กน้อยต้องสลัดศีรษะและลิ้วร่างลงสู่พื้นเพิ่งสาวเท้าถึงหน้าประตูบนตู้เสื้อผ้าบังเกิดเสียงถังเกียบกำชับว่า เล้งใต้เฮียบรีบหวนกลับมาแต่เนิ่นๆด้วย เล้งจุนอ้วรับคำยกไม้สอดบนประตูตั้งขึ้นเบี่ยงกายถลานออกจากห้องจากนั้นกระชากบานประตูเข้าหากัน แววเสียงดังฉับขึ้นที่หลังประตูไม้สอดนั้นพอดีถูกกระแทกตกหล่นลงขวางกั้นประตูห้องไว้เล้งจุนอ้วเพิ่งเห็นกายมาก็เหลือบเห็นผู้เฒ่ามึนเมาและเพ่งซาแซ่รอคอยอยู่หน้าห้องแต่แรกจึงสาวเท้าเข้าหากล่าวว่า รอนานหรือไม่เพ่งซาแซ่ยึดกลุ่มข้อมือเล้งจุนอ้วฉุดลากออกจากโรงเตี๊ยมกล่าวว่า เราหิวโหยสุดทนทานไหนเลยรอนานได้หรือ ทั้งสามมาถึงหน้าโรงเตี๊ยม ทักทายกับเสมียนหลังข้อบัญชีคำหนึ่งก็ออกจากโรงเตี๊ยมมา ผ่านถนนสายหนึ่งเห็นเหลาสุราโอโถงตั้งตระหง่านจึงชักชวนกันขึ้นเหลาไป ภายใต้การชักนำของผู้รับใช้ทั้งสามมายังโต๊ะริมหน้าต่างสู้กายนั่งลงเพียงสาแซ่ก็ร้องสั่งสุราหารมา รอคอยชั่วขณะสุราหารเริ่มลำเลียงมาถึงเพ่งซาแซ่รินสุราลงในจอกสามใบจูจอกที่เบื้องหน้าขึ้นชักชวนว่า2 วันมานี้พวกเราว้าวุ่นจนเหน็ดเหนื่อย เพ่งซาแซ่วางจอกลงหยิบฉวยตะเกียบคีบกับรับประทานอย่างรวดเร็ว ทั้งหมดรับประทานพลางสนทนาพลางครึ่งชั่วยามให้หลัง อาหารบนโต๊ะก็ถูกรับประทานหมดสิ้น เพ่งซาแซ่ลูบคลำหนังท้องตนเองกล่าวว่า ร้านนี้นับว่าดื่มกินจนสมอยากแล้ว ผู้เฒ่ามึนเมาตรึงตาใส่มันขณะจะกล่าวสัปยอกบนบันไดพลันบังเกิดเสียงฝีเท้าหนักแน่นหลวงจีนรูปหนึ่งก้าวขึ้นเหลามา หลวงจีนรูปนี้ไว้ผมยาวสยายร่างบึกบึนสูงใหญ่ครองจีวรสีแดงฉานกลีบทอง มือถือพลั่วเหล็กหนักอึ้งมือซ้ายยังคล้องลูกประคำสีดำวาววับพวงใหญ่ยามใส่ร่างเคลื่อนไหวลูกประคำกระทบกันดัง เกลียวกราวผู้เฒ่ามึนเมากล้ำกลืนวาจาไว้ปลายตาเหลือบแหลหลวงจีนไว้ผมยาวแวบหนึ่งหลวงจีนนับเป็นเพศบรรพชิตน้อยครั้งจะพบเห็นขึ้นเหลาสุรามา หลวงจีนไว้ผมหาได้เหลือบแหลสภาพรอบข้างไม่สุกายนั่งลงบนเก้าอี้ข้างโต๊ะตัวหนึ่งเก้าอี้ตัวนั้นคล้ายไม่อาจทานรับน้ำหนักได้ต้องสั่นไหวดังเอียดอาร์ต ได้ยินมันส่งเสียงว่า หากมีคนยังมีชีวิตก็รีบมาปฏิบัติอุดเอี้ย คำยกย่องตนเองของหลวงจีนเป็นการด่วน กระแสเสียงคล้ายอัศริบาททลายลงสร้างความแตกตื่นกับผู้รับใช้ประจำเหลาลนลานรุดมาน้อมกายกล่าวว่า ใต้ซื้อคิดรับประทานอันใดกระมังหลวงจีนไว้ผมตรึงตากล่าวว่าไม่รับประทานจะขึ้นมายายกันหรือ มีแต่เหลาเราไม่จำหน่ายอาหารเจ อย่างนั้นนำอาหารคาวมาผู้รับใช้ไม่กล้ากล่าวมากความรับคำล่าถอยไปหลวงจีนไว้ผมวางพลั่วเหล็กพิงกับขอบโต๊ะเริ่มกวาดตาสำรวจมองทั่วทั้งเหลา เหล่าผู้ดื่มกินตามโต๊ะ ต่างๆถูกจับจ้องมองจนไหวหวั่นไม่สบายใจขึ้นมา รู้สึกประกายตาคมวาวของลุงจีนไว้ผมทอแววกาดเกลี้ยวชั่วร้ายประการหนึ่งปรากฏแขกเหลือหลายคนรีบชำระบัญชีลงจากเหลาอย่างลนลาน ผู้มาดื่มกินที่หลงเหลือชิงกันลงจากเหลาคล้ายหลีกเลี่ยงสิ่งใดชั่วพริบตาทั่วทั้งเหลาอันกว้างใหญ่เพียงหลงเหลือโต๊ะของเล้งจุนอ้วเท่านั้น เล้งจุนอ้วกลางเฉยชา พวกเราก็ลงจากเหลาเถอะเพ่งซาแซ่กล่าวว่าถูกต้องผู้อื่นแตกตื่นจนหลบลี้หนีหน้าพวกเราก็ไม่จำเป็นต้องอวดโอเป็นผู้กล้าอยู่ที่นี้หลวงจีนไว้ผมพอฟังปานหันกลับมายังเพ่งซาแซ่ตอบว่า ก่อนตาเดียวเจ้าว่าอะไรหรือ เพ่งซาแซ่คิดไปถึงฝ่ายตรงข้ามกับดุร้ายป่านนี้มันก็มีอารมณ์มู่วามไหนเลยกล้ำกลืนรับได้ถึงตากล่าวว่า เราเห็นอารัชีโลโฉดท่านไม่ใช่ตัวดีงามเป็นไรหรือหลวงจีนไว้ผมผุดลุกขึ้นสองตาสาดประกายดุร้ายกล่าวว่า ไม่น่าเล่าเจ้าถึงตาบอดข้างหนึ่งที่แท้มีตาแต่ไร้แววครานี้เจ้าต้องตาบอดแน่แล้ว เพ่งซาแซ่ตวาดสวนคำ วาจาว่ากล่าวอย่างรวบรัดเถอะเพื่อไม่ทำลายกิจการค้าของผู้อื่นพวกเราออกไปหาหาที่เบื้องนอกกัน เล้งจุนอ้วพันยื่นมือออกขวางกั้นเพ่งซาแซ่ไว้เพ่งตากล่าวหลวงจีนไว้ผมว่า ใต้สือเป็นเพศบรรพชิตพึงมีตบะข่มกล้าเหนือกว่าพวกเราสามัญชนจึงถูกต้องหากเพียงเพราะปะทะคารมไม่กี่คำก็คิดปะทะหักล้างกันออกจะไม่คู่ควร หลวงจีนไว้ผมกระชากเสียงว่า เจ้าคิดสอดมือยุ่งเกี่ยวหรือเล้งจุนอัวเห็นฝ่ายตรงข้ามดื้อรั้นไร้เหตุผลโทสะพันประดังขึ้นแต่สีหน้ากลับเย็นชากระด้างปราศจากความรู้สึกใดๆกล่าวว่า หากเป็นเช่นนั้นจะเป็นใดหรือ หลวงจีนไว้ผมแค่นหัวร่อเฮ้อฮะงอนิ้วข้างซ้ายและดีดออกปรากฏประกายจุดหนึ่งพุ่งว่ามายังหว่างคิ้วเล้งจุนอ้วดูดกระสุนนัดหนึ่งทั้งแหลมคมรุนแรงทั้งเร่งร้อนรวดเร็วเล้งจุนอ้วกระทั่งตายังไม่กระพริบร่างพันย่อลงเล็กน้อยตวัดมือขวาขึ้นบูบประกายสีทองแพรวพรายคล้ายสายวิชุวาบผ่านห้วงบรรยากาศแผ่กระจายจ้า แววเสียงดังฉับลูกประคำสีดำแวววาวที่ซัดพุ่งมาลูกหนึ่งถูกฟันเป็นสองท่อนปักตรึงไปในเนื้อไม้บนพื้นเหลา สีหน้าเล้งจุนอ้วยังคงเฉยชาดังเดิมยื่นดาบทองอาบายไปเบื้องหน้าจับตามองปลายดาบอันคมวาวแน่วนิ่ง หลวงจีนไว้ผมยืนตรึงลานกับที่สีหน้าเปลี่ยนแววแตกตื่นงงงันชั่วครู่ให้หลังจึงข่มสติลงกล่าวว่าเจ้าเป็นใครหรือเล้งจุนอ้วช้อนตามองฝ่ายตรงข้ามกล่าวเสียงเนิบนาบแล้วท่านเป็นใครหรือหลวงจีนไว้ผมตอบว่า เจ้าไม่จำเป็นต้องรับทราบเพียงให้จดจำเรื่องในวันนี้ไว้ จบคำหันกายไปตะบกพั่วเหล็กสวัสดหน้าหมายลงจากเหลายามนั้นประจวบกับผู้รับใช้ประจำเหลายกอาหารมาถาดหนึ่งพอเห็นหลวงจีนไว้ผมหันขวับมาต้องร้องโพ่งอย่างแตกตื่นได้ซื้ออาหารของท่านมาแล้วหลวงจีนไว้ผมคำรามอย่างเดือดดาล กระทุ้งศอกวูบกระแทกถาดอาหารลอยขึ้นจากมือผู้รับใช้ท่ามกลางเศษอาหารกระเซ็นซ่านมันพันปาดหลังมือตบใส่ใบหน้าผู้รับใช้เป็นการระบายโทสะเล็งจุนอ้วเลิกคิ้วอย่างไม่พอใจร่างท่อนบนพันโน้มไปเบื้องหน้าสองมือรวบจับด้ามงาช้างของดาบทองอาไบคมดาบแหวกผ่านบรรยากาศดังหวีดหวิวแผ่ประกายรุ้งทองลำหนึ่งแทงใส่กลางหลังหลวงจีนไว้ผมอย่างรวดเร็ว หลวงจีนไว้ผมคำรามก้องฝ่ามือซ้ายที่ตบออกพันปาดกับรูปประคำสีดำลอยจากมือม้วนตลบใส่อย่างสลับซับซ้อนตวัดมือขวาปาดทะลวงพั่วเหล็กใส่ท้องน้อยเล้งจุนอ้ว มันเพิ่งตีโต้ออกเล้งจุนอ้วก็ปาดดาบฉิงเฉียงกระจายเป็นประกายรูปกงล้อหมุนวนอยู่เบื้องหน้าสายตาประกายดาบทองสะท้อนแสงระยิบระยับปาดตา ลูกประคำที่สะบัดซัดเข้ามาหลายลูกพอปะทะกับม่านดาบก็แตกสลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกเหล็กดีดกระดอนขึ้นอย่างเสียหลักแทบหลุดกระเด็นจากมือผู้ยึดถือหลวงจีนไว้ผมร่ำร้องไปก่อนว่า วิเศษมากอุดเฮียจะไม่ปล่อยปลาละเว้นเจ้าในเสียงร่ำร้องร่างลอยขึ้นจากพื้นดุจเมฆแดงกลุ่มหนึ่งทะลวงหน้าต่างหลบหนีออกไป ผู้เฒ่ามึนเมาปรบมือกล่าวว่า น้องแซ่เร่งยอดเยี่ยมจริงๆกระบวนท่านี้ขนานนามว่ากับอะไรหรือ เล้งจุนว่าสอดดาบคืนฝากดังฉับกลางเฉยชา เป็นกระบวนท่าที่สองของก้าวดาบขนองฤทธิ์นามห้วยเยี่ยมยิ้มเลือดชโลมคมอาวุธเพ่งสาแซ่กืนน้ำลายพึมพำว่า เลือดชโลมคมอาวุธนามอันเหี้ยมหาญนักผู้เฒ่ามึนเมากล่าวครุ่นคิดหลวงจีนรูปนี้ไร้กาจนักไม่ทราบมีความเป็นมาอย่างไร เล้งจุนอ้วล้วงเงินหนัก10 ตำลึงโยนลงบนโต๊ะตบไหล่ผู้รับใช้ที่ซึ่งแตกตื่นจนตรึงลากับที่กล่าวว่า ขออภัยที่เกิดเรื่องในเหลาท่านเงินทองบนโต๊ะนับเป็นค่าชดใช้ความเสียหายครั้งนี้ ผู้รับใช้ปากอ้าตาค้างไม่ได้ยินวาจาเล้งจุนอ้วเบื้องหน้าสายตามันยังพร่าพลายด้วยประกายดาบที่แปรปราบดุจงูทองเต็มท้องฟ้าเมื่อครู่ เล้งจุนอ้วโบกมือวูบชักชวนผู้เฒ่ามึนเมาและเพ่งสาแส่ลงจากเหลา พอออกจากเหลาสุราเล้งจุนอ้วหันกายสาวเท้าสู่ทิศตะวันตก อันเป็นด้านตรงข้ามของโรงเตี๊ยมที่พัก ผู้เฒ่ามึนเมาและเพ่งสาแส่ก็เป็นนักเลงเก่าโชคโชนทราบดีว่าหลวงจีนไว้ผมอาจซุกซ่อนอยู่ในละแวกใกล้เคียงติดตามรังควานพวกตนจึงคิดชักนำฝ่ายตรงข้ามไปอีกทิศทางหนึ่ง ชั่วพริบตาออกมาถึงชานเมืองเห็นอาทิตย์บ่ายคล้อยลงทำเลรอบข้างมืดสลัวสายลมกระโชกกระหน่ำหนาวเหน็บเสียดกระดูกเพ่งซาแซ่พึมพำว่า มารดามันเถิดตอนนี้สมควรกลับเข้าห้องพักหลับไหลให้สบายมิคาดกลับต้องมารับลมหนาวอยู่ที่นี้ ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวว่า ล้วนเป็นท่านก่อเรื่องขึ้นอย่างพึมพำอันใดหรือ ทั้งสามเร่งรุดไปตามทางเปล่าเปลี่ยว เห็นเมฆดำเคลื่อนคล้อยเข้าบดบังอาทิตย์อย่างสิ้นเชิง คล้ายกับพระสุธามืดมนอนตการ ชั่วนิดนิรันดร์ไม่ปรากฏแสงสว่างอีก บรรยากาศวิเวกวังเวงยิ่ง เพ้งซาแซ่เหลียวหน้าไปยังด้านหลังแวบหนึ่งกล่าวเบาๆอารัชชีไว้ผมนั้นอาจแตกตื่นจนหลบลี้หนีหายไม่กล้าติดตามมาอีก ผู้เฒ่ามึนเมากล่าวเสียงทุ้มหนัก ลองรุดได้อีกช่วงหนึ่งฝ่ายตรงข้ามหากยังไม่ติดตามมา พวกเราก็หวนกลับโรงเตี๊ยมกัน เดินเหินอีกชั่วขณะ ข้างทางหลวง ปรากฏต้นหญ้าสีเหลือง แห้งเหี่ยวแถบหนึ่ง เล้งจุนอ้วพันจ้องจับไปยังพงหญ้า แถบนั้นเขม็งนิ่ง เพ้งซาแซ่กวาดตาข้างเดียวมองตาม เห็นในพงหญ้ากลับปรากฏเงาร่างสีดำกลุ่มหนึ่งกดกายอยู่